อ่ะก็กราบทักทายสวัสดีหมู่เพื่อนทุกๆคนด้วยเด้อเนาะมื้อนี้แอดจะมา อยู่ในเว็บของ fafa212 เนาะมาเล่นอยู่ที่ค่าย PPPlay สล๊อต เนาะท่านผู้ชมเนาะแอดจะมาขอกดอยู่ที่ทางด้าน 1,000 บาทเนาะของแอดต้นทุนของแอดเนาะจะมากดเอากำไรอยู่ที่ประมาณจัก 400-500 บาทก็พอแหละเนาะท่านผู้ชมเนาะแอดจะขอกดอยู่ที่ทางด้านห้องอันนี้ก็แล้วกันเนาะชื่อว่า The Tiger Warrior The Tiger Warrior จะไปเบิ่งเนาะที่ห้องของเจ้าชายถือดาบนั่นท่านผู้ชมเนาะ เอาจัดไปก็ถือว่า แอดบ่ได้มาหลินล่นเนาะท่านผู้ชมเนาะจัดไปเบิ่งเนาะที่ห้องนี้ก็ถือว่าแอดจะมารีวิวห้องในคลิปนี้ในช่องนี้ยังบ่เคยรีวิวสล็อตจักเถื่อเนาะท่านผู้ชมขอกดกันไปเบิ่งใหม่ท่านผู้ชมเอ้า ถือว่าแอดขอกดใส่เบสโอ้โหสิแตกบ่เนาะ แอดขอกดโอ้โห เอาเบสลงก่อนจักบาท <laughs> กดเบส75 บาทเมื่อกี้เนาะเอาเบสลงใส่4เบสจักเบส20 บาทกันไปเบิ่งก่อนเนาะอ่ะ เบส20 18 บาทก็ได้เอ้า10เบิ่งก่อนเนาะเอาเวียนบวกจังอันเถื่อเนาะ ซ้ำ7 บาทกันไปก่อนเนาะต่ำๆกันไปก่อนอ่ะจัก ดนๆเมื่อยมือก่อนจังไปหลินอยู่ที่เบสหนักๆกันไปก่อนเนาะอ่ะ คือว่าหัวเสือก็มาอยู่เนาะหัวเสือก็มาอยู่ เอ้า แนวนี้หยุดเองได้เนาะ สล็อตห้องนี้หยุดเองได้ท่านผู้ชม ตอนนี้ตัว18 บาท18 บาทเนาะ18 บาทเอากันไปบ่เป็นหยังตัวนี้เขาเอิ่นแบบว่าการหมุนเร็วบ่เป็นหยัง จัดไปพี่น้องอ่ะ โอ้โห จัดไปจัดไปเนาะ โอ้โห โอ้โหท่านผู้ชมคือมิดมึงเงียบแต่ท่านผู้ชมห้องนี้หมดแตกเถื่อเอา โหยังเงียบยังเงียบอยู่โอ้โหตัวนี้ท่านผู้ชม โอ้ บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังตอนนี้ช่วงนี้เป็นช่วงที่ว่าเฮากดเบาๆกันไปก่อนช่วงนี้เป็นช่วงที่ว่าเฮากดเบาๆกันไปเนาะ ยังบ่ทันได้มั่นใจเทื่อเนาะยังบ่ทันได้ เพิ่มเบสเทื่อยังบ่ทันได้ลุ้นเนาะตอนนี้เฮายังฟิว ซิวๆกันไปก่อนท่านผู้ชม ซิวๆกันไปก่อน โอ้โห ตุ้มๆๆๆ อ๋อน้ำเต้า มันสามารถหยุดเองได้นะเห็นบ่เฮากดเองได้เฮาหยุดกดเองได้ท่านผู้ชม จัดไปครับโอ้โห โอ้โห โอ้โหท่านผู้ชมมิดเงียบ มิดเงียบ มิดเงียบบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเพราะว่าเครดิตเฮาก็มี1,000เดียวเท่านั้นเนาะมาปั่นอยู่ที่ห้องนี้เนาะ จะแตกดีบ่ โอ้โห แตกดีอยู่บ่แตกดีอยู่บ่ เอ้า สิได้ big win บ่เนาะอยากได้จัก big win จักเทื่อจักใดเนาะ ของ Tiger The Tiger Warrior เนาะท่านผู้ชมเนาะ อ้าวในข่ายของ PPP เด้ออาจจะไปเบิ่ง โอ้โหสามารถหยุดเองได้อีกสบาย โอ้โหท่านผู้ชม โอ้โหมาดิครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ย21 บาท โอ้โห บวกกันอยู่ท่านผู้ชม บวกกันอยู่บวกกันอยู่ โอ้โห โอ้โหท่านผู้ชม อุ้ยอุ้ยโอ้โหหัวเสือ แค่2อันเท่านั้น3แต่ว่ามันบ่ตกซื้อกันเนาะ บ่เป็นหยัง โอ้โห ตอนนี้เราก็อยู่กับเว็บfafa212เนาะท่านผู้ชมเนาะ ซึ่งว่าเป็นเว็บที่มั่นคงปลอดภัยอีหลีท่านผู้ชม ก็อย่าลืมแอดไป ถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ท่านผู้ชมจัดไปเบิ่งโอ้โห โอ้โหท่านผู้ชมจัดไป10 15โอ้โห โอ้สามารถหยุดเองได้โอ้โห6 บาทท่านผู้ชม6 บาท อยากได้โบนัสจักบาทเนาะท่านผู้ชมเนาะ อยากได้โบนัสจักบาทเห็นว่า มันสิบวกคักอยู่บ่เนาะท่านผู้ชมเนาะ อยากได้โบนัสจักบาท mini major แล้วก็ mega โอ้โห มันจะมี mini major mega เนาะ โห อัตราการจ่ายก็จะประมาณนี้ท่านผู้ชม ประมาณนี้เด้อ โอ้โหเมื่อกี้บวกอยู่ที่46 บาท โอ้โห อุ้ย ป้า120 บาท อุ้ย โอ้โหท่านผู้ชม อ้าว บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง โอ้โหมาอยู่ว่ะมาอยู่มาอยู่ โอ้มีเงียบมีเงียบ โอ้โหมาอยู่มาอยู่ตัวนี้ โอ้9 บาทว่ะ เอ้ย1 บาท 1 บาทกับมา1 บาทกับมาท่านผู้ชม โอ้โหเดี๋ยวแอดจะเพิ่มเบสเนาะท่านผู้ชมเนาะ หลังจากที่ว่าเขากดเนี่ยกันไปแล้วท่านผู้ชมแอดจะขอกดเบสอยู่ที่18 บาทท่านผู้ชม ขอกดอยู่ที่18 บาทในคลิปนี้ท่านผู้ชมว่าจะบวกหรือว่าจะลบสำไร ก็มาลุ้นไปกันเนาะอ่ะ โอ้โห โอ้โหท่านผู้ชม โอ้ท่านผู้ชม บวกโอ้ย โอ้ท่านผู้ชมกี่นะบวก อากอย โอ้โห30 บาทนะ เออมาอยู่ โอ้โหหัวสิง โอ้โห11 บาท เฮ้ย15 บาท ท่านผู้ชม โอ้โหห้องนี้เกลือเกลือท่านผู้ชม เกลือแท้ เกลือแท้หวา สั่งมาเกลือแท้อ่ะ โอ้โหท่านผู้ชม โอ้โหเนาะ เกลือแท้เนาะ โอ้โหท่านผู้ชม โอ้ มาดิครับ โอ้ได้ free spin 3 ครั้งท่านผู้ชมโอ้โหเนาะมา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  กลัวจะมาให้ท่านผู้ชม กลัวจะมาให้ โอ้ เอ้ย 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 สิตกให้บ่ สิตกให้บ่สิตกให้บ่ เอ้ยเอ้ย โอ้โห เงียบหายอ้าวยังอีกครั้งเดียว เอ้ยสิตกมาอีกบ่โอ้โห100อีก โอ้คุณผู้ชมโอ้คุณผู้ชม คุณผู้ชมคุณผู้ชมจัดไป โอ้โห โห มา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  มามามาท่านผู้ชมมาอยู่ว่ะมาอยู่มาอยู่ โอ้คุณผู้ชม อ้าว เกือบหมดโตไปเนาะเอาเกือบหมดโตไปเอาโอ้เพิ่ม free spin อีก3 ครั้ง เพิ่มอีก3 ครั้งโอ้โหท่านผู้ชมเพิ่มอีก3 ครั้งโอ้จัดไปเบิงจัดไปเบิง โห ลุ้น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 โอ้โหยังอีกครั้งหนึ่ง สิเพิ่มให้อีกบ่ สิเพิ่ม free spin ให้อีกบ่ โอ้โหเนาะถือว่าหมดเนาะรวมยอดการลิน ในตอนนี้เนาะก็ถือว่าได้ free spin เมื่อกี้เนาะ ก็ถือว่าได้ประมาณ800มั้งเนาะท่านผู้ชม อ่ะ คลิปนี้ก็ถือว่าฝากไว้ก็แล้วกันเนาะ ซึ่งว่ามันจะบ่บวกหลายกับปานใด ก็ถือว่ายังຫຼຸบທຶนกันอยู่ที่น้อยหนึ่งก็บ่เป็นหยัง ก็ถือว่าเป็นการรับชมเพื่อความบันเทิงกันก็แล้วกันเนาะท่านผู้ชมเนาะ คลิปนี้ค่อนข้างจะมี หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมหลายเนาะท่านผู้ชมเนาะ ในคลิปนี้เนาะท่านผู้ชม ก็ถือว่าบวกกันอยู่ที่ 825 บาทท่านผู้ชม ถือว่ากำไรຫຼຸบທຶนพຽงแต่ ประมาณ 114 บาทเท่านั้นเนาะท่านผู้ชมเนาะ ก็ถือว่าขออภัยนำที่ว่าแอดบ่บวกเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ถือว่ารับชมเพื่อความบันเทิงเนาะท่านผู้ชมเนาะ ถ้าอยากได้ຫຼິ້นแบบแอดนี่ก็ถือว่าสอบถามได้อยู่ที่ลิงก์ด้านล่างเนาะท่านผู้ชมเนาะ สอบถามเพิ่นได้อยู่ที่ fafa212 เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบใจหลายๆ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้แอดแหน่เด้อเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไป แล้วก็อย่าลืมฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งให้แหน่เด้อ สำหรับมื้อนี้ก็สิอำลาพาจากไปก่อน สบายดี บ๊ายบาย.